กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Lan za gaming ก็กลับมากันอีกครั้งครับผมกับเกม Roblox ในส่วนของแบบ Anime Last Stand และในวันนี้นะผมจะทำการรีวิวทัตสึมากิต่อจากครั้งที่แล้วที่เราสุ่มได้ buff All Seeing เนาะซึ่งรอบนี้เนี่ย skill tree ของผมก็ปั้นตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลยแค่เอามาอัพ skill tree ขึ้นแล้วซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นตัวที่อัพ skill tree ไว้ที่ปกติแล้วก็คือเราจะถ่ายไว้ตามปกติส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยฝั่งนี้นะผมจะเพิ่มทัตสึมากิที่ยังไม่ได้อัพ skill tree ดูว่ามันต่างกันมากแค่ไหนคือมันต้องต่างกันอยู่แล้วแหละอย่างน้อยระยะมันต้องต่างกันเยอะอะซึ่ง skill tree ที่ผมอัพจะเน้นเป็นสายตีเร็วนะระยะยังไงมันก็บังคับจบอยู่แล้วเนาะแต่ก่อนอื่นอะเราไปอัพ skill tree กันเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลา งั้นไประยะ crit dam นะครับผมบังคับต่อไปเราเลือกระหว่าง damage กับตีเร็วได้นะครับผมอ๋อ damage 6%แล้วกันนี่ขึ้นอันนี้แล้วก็ตรงนี้ทีนี้มันบังคับแล้วกูต้องมาที่ range อย่างเดียวคือไปทางอื่นไม่ได้เนาะเพราะว่าเราต้องมาต่อที่ตรง crit dam เพื่อไปจบที่ crit damage อีกรอบนึงแล้ว crit chance crit rate ก็คือตรงนี้จะได้ 30% นะครับผมบวกกับตัวเองที่มีอยู่ก่อนแล้วเนาะ stat สุดท้ายก็จะกลายเป็น 17,300 นะครับผมระยะ 93.3 ตี 2.64 วินาที 93.3 ไม่ต้องอัพเลเวลอ่ะทุกคนผมว่าแม่งติดระยะ top tier ในเกมแล้วตอนนี้มันจะเป็นร้อยละคือมีไอจังไป buff อีก oh my god ตัวในตู้ตอนนี้ไม่มีอะไรกูจะมาจิ้มทำไมไปเจอกัน Infinite ครับผมหูเต่านะผมจะเรียกใช้งานหูเต่าเหมือนเดิมรอบนี้ก็เป็นด่านสุดท้ายเนาะ let's go
A few moments later.
ณจุดนี้ก็ถึงเวลารีวิวทัตสึมากิ All Seeing skill tree สาย critical แล้วทำการวางนี่โอ้โหเริ่มต้นมานะครับผม damage ของเขาอยู่ที่ 17,300 เนาะระยะอยู่ที่ 93.3 มันจะ100แล้วนะตีอยู่ที่ 2.64 วินาทีอัตรา crit อยู่ที่ 60% oh my god อัปเกรดอย่างที่เรารู้กันอยู่นั้น 1,250 damage กลายเป็น 22,200 นะครับผมทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมอยู่นะไปที่ราคา 2,000 damage ก็จะกลายเป็น 33,800 นะครับผมอัปเกรด 3,000 เนาะ skill ต่อไป Wind Tornado damage กลายเป็น 50,500 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น 103 ตียังคงเหมือนเดิมเนาะและก็จะตีเท่าเดิมไปตลอดด้วยอัปเกรด 6,000 damage กลายเป็น 95,700 นะครับผมระยะกับตีเร็วเหมือนเดิมเนาะอัปเกรด 9,000 damage กลายเป็น 154,000 นะครับผมแล้วก็อัปเกรดขั้นต่อไปอยู่ที่ 12,000 เนาะ skill ใหม่ Fire Meteor damage กลายเป็น 176,000 นะครับผมระยะจบไปที่ 103 ตีเร็ว 2.64 วินาทีและที่สำคัญที่สุดคือ buff ไอจังนะระยะเป็นร้อยแล้วทุกคนดูสิระยะจบไปที่ 119 oh my god โอ้โอ้ โอ้โห พูดไม่ถูกว่ะทุกคนคือมันไกลแบบอีกนิดนึงมันจะถึงหลังบ้านแล้วเว้ยเอาเป็นว่าเอาไปเล่นด่าน raid เนี่ยน่าจะสบายผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะ crit เท่าไหร่เดี๋ยวเรารอดูตอนมันติด critical กันแล้วกันนะฮะทุกคนจังหวะนี้เราเจอบอสเลือด2 ล้านเนาะ เดี๋ยวนะ cri เท่าไหร่ ยังไม่ cri อีกเหรอ5 cri ทีเดียวตาย โอเคบอสโผล่อีกรอบฮะ653,000นะครับผมสำหรับ cri ทีหนึ่งโอเคฮะตอนนี้ก็ออกไปสรุปผลกันด้านนอกก็แล้วกันเนาะ ก็สรุปมาแล้วนะผม damage เนี่ย cri อยู่ที่ 653,000 นะครับผมแต่ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยก็แล้วกันนะผมสำหรับใครที่ชอบก็ลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมแล้วเจอกันใหม่นะไอ้100 reroll ผมอยากใช้จริงๆนะ
Soft hearts, electric souls, heart to heart and eyes to eyes. Is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture.